สวัสดีครับตอนนี้น้องเบสกับแม่เดือนกำลังเรียนออนไลน์อยู่นะครับาอ่าดูนะที่เช่จอเรดสีไหน เดพูดตามคุณคร,รูด้วยเอสสีไหนอีตอนนี้คุณครูให้โชว์สีนะครับไม่รู้จักว่าสีอะไร อ้าวถี่ต si si oh ่อไปครับราสีไหนสีไหนโอ้โหี่าค่ปับนะาถี่ต่อไปถี่ต่อไปครับ พิงสีไหนพิงสีไหนครับหยิบครับพิงโอเคข้าวโพดข้าวโอ่าส ah. oh, ีไหนคะหยิบเลยครับหยิบครับไม่หยิบเองอ่าหยิบให้คุณครูดูเลยครับอยู่แพททิเชอร์ดูเลยครับเบลลิก really ูดเบลลิกูดครับเบลลิกูด <c oughs> อส่อาสีส้มอยู่ไหนสีส้มอยู่ไหนอเนอ,อรเรนซส้มออเรนครับ ตอนนี้เป็นรูปดอกไม้นะครับอแล้วดให้ีซอร์ม้ดูเค่ราจะ้ซอจะมีดอกไม้ดอกใหแบี้วินนาวินอยู่ไหนเอของเร์ดโลยค่ะเดี๋ยวีซรชมจะให้เด็กๆับนะคะบสีดอกไม้ระบาบสีดอกไม้ครับ มีขาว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 ทิเชอร์บอกเลยครับเห็นไหมเอ่อไสั้รหคเห็นเบนเนไหมครับน้องเบ้เห็นไหมครับเหนครับดอกไอกไม้เป็นสีอะไรเอยเูานะคะรูร่ะรูรูรูรรูรรู บลูต้องหยีดสีคันเลรบบูาเลยค่ะ่า่าเดยคันเลรบบูเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คันเลรบคันเลรบบูตรงกลางนะคะตรงกลางดออกไม้เลยค่ะผ่าลย้มเลยค่าเลยค่านเลย้ามเลยค่นเลย้ามลระบายอ่าระบายเลยครับเบสระบายเลยครับระบายวงนี้นะวงนี้นะระบายครับระบาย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  ข้ามล้นขอบนะโอเคระบายบายอ่าตอนนี้น้องเบสก็เสร็จแล้วนะครับโชว์ให้ทีเชอร์ดูเลยครับเก่งมากค่ะโชว์โชว์น้องเบสเลยดีกรุค่ะดีกร ี่ทได้คะตอนนี้น้องเบลก็ระบายสีเรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่คอยช่วยเด็กๆเในตอนอยู่ที่บ้านเพราะว่าช่วงนี้พี่เสิร์ฟชมพู่กับเบลลี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเด็กๆคุณ่วยแฮนเจตโตผีเจตแก๊กิ้วพี่เสิร์ฟชมพู่เราเจตแก๊กี้ขอบคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้ก็เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ Thank you. Thank you. ิ h a n k y o ว t ั a คิวตัคิวตัเค็วขับคุณัค่วัอคิวตอเครวตัคุวค่ะตังคิวงคิวัคิังคิวคิวเค่วตังคิวตัควตัอนัเคิวตองวครัวคัวบวววเวครูก่อน อ่าบว้เป็นเพื่อนกล้องนี้ด้วยครับบว้เป็นเพื่อนกล้องนี้ด้วยครับไว้ด้ยบายเพื่อนกล้องนี้ด้วยครับ